ครับพี่น้อง เสียงบ่ชัดมื้อนี้ เสียงฟ้าวอ่ามื้อนี้ อ่าสิไปรับพ่อใหญ่เตี้ยอาจารย์เตี้ยออกจากโรงพยาบาล นะไปคุยกับลูกสาวเพิ่น ลูกสาวหมอน่ะมาตั้งแต่ ชลบุรีลางานมาจากบุญ นะครับถึงวันอาทิตย์พอดี
ทั้งสามสาวเลย
ทั้งสามสาวสามลูกสาวเพิ่นนั่นแหละ เมื่อตอนนี้คุยกันออกมาก็จักสิมา อ่าลูก หมอจักสิว่าจังได๋หมู่ลูกก็เฮ็ดงานอยู่ทางชลบุรีนั่งตรงเนี้ย เอาพี่น้อง กำลังเอาอาจารย์เตี้ยมือกลองเพชรพิณทองออกจากโรงพยาบาลครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนไปงวดหน้าจึง ว่ากวาดว่ากูนี่แม่นี่ กวาดก็ได้นี่ มึงเขาตั้งแต่มึงก็ขึ้นนั่งยากตัวเนาะ
<laughs> เถียง ล่าสุดเถียงกับคนไข้
อ่ะ อุ้มคือเขาละ เอาแขนนี่มา กอดข้อ แขนมากอดข้อกูน้ำ เออพวกเจ้าหัวคืออย่างนั้นเดี๋ยววะ อ่า เอาเบากว่าเก่าอีกได้ป่ะเนี่ย เหลืองเออว่าขาวขนาด
ต้องใช้ทำถนนมันนั่นเล่าหลินพิน โครงการเดียวกันบ่พอ
แม่นจ้ะเป็นวงการเดียวกันจ้ะแต่ว่าเพิ่นเป็นอาจารย์
นี่จานเตี้ยมือกลองนี่ เตี้ยมือกลองเพชรพิณทองอ่ะ
ครับ
เอ
รถประจำที่นั่ง้
ย
รถประจำที่นั่งรถประจำที่นั่ง
มาฮอดแล้วบ้านนี้มาฮอดแล้ว
เอาถ่ายถ่าย
เอิ้น
ถ่ายไปกันเลย
เออเอ้ยมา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 เด้อขวัญเอ้ยมาแล้วมาแล้วฮอดบ้านฮอดซองแล้วบ้านนี้
เอา กอดข้อเนี้ย
เออเอาเอาเอา
จับทั้งสองขาเอามือสอดเข้าไป
เอา
เอามือสอดใต้เออนั่น
ผู้ใหญ่
เอามูกันน่ะ
เอาเอาพูดดูแลกันดูแลกันเลยเวิ้งเอากันหัน
เออเอาดูแลกัน
เอามือขึ้นเอามือขึ้น
แขนขึ้นแขนขึ้นเออ
โอ้ยอุ้มปานอุ้มน้อง เอาเอา อืม
เออหอดบาทละหอดบาทละ
อืมฮอดบ้านแล้วพ่อเอ้ย
ไปหลังขึ้นมาเอาบ้านนี้แล้ว
เอาดึงถอยหลังสิบัดนี้
ตลาดบ่
อืม อืม
เออเอาไหน
เก็บบ่เปลี่ยน
อืม
มาขึ้นมาบัด
ลอกก็อ่าน
เอานี่ขานี่บ่
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วอืม ลูกเต้ามาฮับตัวหุ่นลูกเพิ่น มีหมู่พวกคนหักคนแพงหลายอืม เออใส่ละดุก
เอานั่งส่วนไหน
ได้บ่นั่น
เออนั่งทั้งส่วนดีบ่ได้ไง
กาดบ่อยเฮ็ดได้อยู่บ้าน
เอานี่มานั่งเขามานั่งนี่เนาะ
ขาแม่
เออ มาอยู่มาทั้งสี่ก็ได้เอาพัดลมมาตั้งกัน เอาพัดลมมาเอา พัดลมมาตั้ง
เน็ต
นั่นไปนั่งหัวโต๊ะ คนออกตั้งไปนั่งหัวโต๊ะ นั่งหัวโต๊ะนั่นคือคนออกตังเฮ้ยมานี่ อยู่แถวนี้มานี่ก็ได้เหมือนตั้มนี่มา
เออเดี๋ยวเรานั่นอยู่
หอหอ มานี่
มันสิบ่ไหลติ
พอมันหันห้อนเอามันล็อกมันล็อกได้อยู่
เขามีเขามีแนวล็อกอยู่ได้ล่ะ
มันล็อกได้อยู่
อันนี้ไม่ต้องลอง
ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุก อันนี้ ลุกลุก
ดูไปเบิ่งดูไผมานั่น
เตี้ยได้นี่
เออเดี๋ยวเพิ่นก็ไป
คือไปนอน
เออ
ไปวะ
อืม ว่าท่านเห็นปองว่าท่านเห็นปองเขา
หาเที่ยวไป
เอาเตี้ยมา
ผู้ขา เดี๋ยวไปต้องกัน
อืม
ลุก
นั่นเห็นบ่มันเข้าไปหาเจ้า
ข้างหลังข้างหลัง
เรือไปเลย ดีใจด้วยมัน พี่จอยเนี่ยพ่อใหญ่มันว่า
ลูกก็ดีใจ
ถามหาอยู่บดคือ
เขาทั้งวันก็ได้ นะฮอดบ้านฮอดซองก็มากินข้าวสักก้อนบาทนี่
เสร็จเสร็จปากต้อง นี่ก็ได้ เออเสร็จหรอ
ค่อยๆ
ค่อยๆกิน
ครับ โทรศัพท์ไปมือเจ้า
ขั้นบ่เอารถไปยู่เอาก็ท่านได้มาเด่น
หลายการ ต้องหาอย่างนึง
ห้วยก็เลยถามว่าเอารถมายู่เอาได้บ่สนอก
อืม
ที่ให้คนที่ใหม่เขาไปซื้อรถมันยู่เอาไปเลยได้ครับได้คน
พอไปเอาอัน
นะ
เขาจังสิมันแต่เอาที่แหงไปอยู่เอา
หาเขาอยู่ยังมันคนมันเขาเวียนไปเวียนมันหน่อยเลย เฮ้ยมาอีนั่งหนึ่งกระสุนเพราะอีนั่งนั่นเท้าออกเงื่อน อยู่บ้านไผ่อีนั่ง
เอาพักกับบ่ได้ช่วย
มาลากับคนป่วยหนีแล้วนี่
ลูกสาวพ่อเตี้ยครบสามสาวเลย อันนี้ลูกสาวหลาเพิ่นนี่ลูกโบ เอออันนี้ลูกสาวใหญ่พี่นิด อันนี้ เปเป้ เออ ดีใจหลายตัวคนนั้นลูกสาว ลูกสาวห่ม เศร้าแล้วภายในสามเดือนกลับขึ้นมาตีใหม่
เหยียบแฉเหยียบแฉ ตีนไส้เหยียบแฉตีนไส้
ปิดตำนานสักสามเดือน <laughs> ออกพรรษาจังพอกันเด้อพี่น้อง
ออกพรรษาก็ขึ้นดอก
เออ
เอาไปทีละคนเนี่ยไม่เห็น ไม่เห็นนั่นไทย
บักดุกดุกดุก
รู้ไหม
ดุก ดุก
เออเตี้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยลิงไปไหม
ไม่ได้ไปเลยบุญ
เด็ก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 ๆกลัวเด็กเด็กๆกลัว
ลงมา
ลงมา ดิบ่ลง
ลิงไปไหม
วัน
บอกกันไป
แล้วฮะ
มาส่ง
ใช่ดิ
มาส่ง
อ่า ตอนนี้มาส่ง อาจารย์เตี้ย นะครับอาจารย์เตี้ยอาจารย์
หลานมาหับ เมื่อวาน
หลานหลานมาครับเอา หลานมาครับเอา พักผ่อนจัก ปิดตำนานจักสามเดือนก่อนออกพรรษาก็เศร้าดอก ภาษาก็มาตีกลอง ไงเพื่อน ปลอดภัยปลอดภัย บายบายพี่น้องเนี่ย นี่เมียได้ดิ บอกบอก เก่งๆว่า ตัวนี้เขาญี่ปุ่นเล่นเล่นบอล ฮะ ส่งอยู่ น้องเด็ก มาเบา